บอกเลยเอาละครับตอนนี้Mydin ที่2นะครับแล้วก็Mydin EP 2นะครับแล้วก็ต้องไปซื้อ วีซอยก็มี
เป็นขนมปัง
มาดี
ยึดต่อโอเค
ก็รถไอจำนะครับ เอาเลยครับนี่มันคือขนมปัง
ขนม
อร่อยมากเลยครับ อันนี้อร่อยมากครับ แต่นี่เราเคยกินแล้วครับ
เท่าไหร่มา
นี่ อร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากเลยนะครับ
ฝากเอาเวง
เราซื้ออะไรดี
ซื้อบราวนี่นะ
นี่บราวนี่นะครับ
ราคาก็
50 บาท60
ไม่
บาทครับ แล้วผมก็จะซื้อนี่นะครับ เอาละครับเราก็จะซื้อนั่นนะครับ
ต่อไปเราจะเดินไปโซนอื่นต่อไป
ก็ นี่ก็ข้าวนะครับ ข้าวคุณภาพดีเลย
ขอไปดูฝั่งของใช้บ้างเลย
มาฝั่งนี้ก่อน
หยุดก่อน
เอาแล้วครับเราก็จะเก็บภาพนะครับเราก็จะเก็บภาพ ก็เดินไปต่อนะครับนี่มันก็คือฝั่งน้ำมันรถนะครับ มีรถหมดเลย ก็ไปต่อนะครับ เอาเราก็ต้องหยุดก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้ถึงโซนลูกบอลนะครับ นี่มันก็มีลูกบอลแบบ นี่ครับมันก็มีลูกบอลแบบ เด้งนะครับมันก็มีลูกบอลแบบเด้งนะครับเด้งนะครับ แล้วก็มันก็มีลูกบอลหลายรูปแบบครับ นะครับลูกบอลหลายรูปแบบนะครับ นี่ก็คือโซนลูกบอลครับ ผมว่าสวยมากเลยผมจะย้อนหน่อยครับเนี่ย สวยมากนะครับนี่ก็ <laughs> นี่ก็ของเยอะมากนะครับนี่ผ้ากำเปื้อนเด็ก นี่ก็โอ้โห
ได้หรอเนี่ย
ครับนี่ก็กุดอ่านนะครับ แล้วก็นั่นก็เป็นโซนกีฬาแบดมินตัน
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งกกนนะ
ก็โกนล้วนนะครับ
กกนล้วนเลย
นี่ก็เป็นแบดมินตันนะครับมีหมดเลยครับแบดมินตันปิงปอง แล้วเราก็จะไป โซนดอกไม้ต่อ I go to ดอกไม้มาครับ
Bunga manggar, ini bunga manggar
สวยมากเลยใช่ไหมครับ
bunga manggar,
มันชื่อบุงมันกรัดนะครับ
manggar 100 บาท
นี่ก็ ปลอมนะครับปลอมมากเลยครับ
9 บาท bunga manggar.
นี่มันก็สวยมากนะครับแต่ปลอมนะครับ นี่ก็ปลอมครับโอ้แต่นี่เหมือนจริงครับแต่ก็ปลอม นี่ก็ปลอมนะครับนี่ก็ปลอมนี่ก็ปลอมนี่ก็ปลอม เอาละครับผมจะเก็บภาพนะครับ
ว้าวสวยมากไปส่วนต่อไปก่อน
เอาละครับเราก็ต้องหยุดก่อนนะครับเพื่อไปโซนหนังสือ
ว้าวอยากได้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 
เอาละครับนี่มันก็ถึง โซนหนังสือ นี่เป็นหนังสือภาษา รูมีเต็มเลย
แล้ว
หนังสือรูมีนะครับ นี่มันก็เป็นหมวกนะครับ หมวกสวยทั้งนั้นเลยอยากได้สักใบ นะครับ นี่มันก็อัลกุรอานไว้สอนอัลกุรอานมันคือความหมายของอัลกุรอาน
แล้วก็หนังสือปากกานะคะแบบจิ๋วๆกระทัดรัดมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เปิดก็แบบโอ้ one two
ใช่ครับนี่ผมไปตากล้องนะครับ เอาละครับต่อไปก็คือ
ไปทางนี้ไปทางนั้น
ก็ต้องไปโซนอื่นนะครับ
จบ
มี3 EP หรอ
โอเคเนาะไหนๆก็เรามาพาเพื่อนๆมาเที่ยวทั่วๆแล้วเราก็แบบ
เอาหางี้ได้
จบ คลิปเที่ยว
ไม่ต้อง ผมจับบรรยากาศให้หมดเอาละครับเราจะจับบรรยากาศให้หมดนะครับ ยังดูไม่หมดเลย ไม่รู้นะครับเราก็ต้องดูต่อครับ
เอซีก็มี
นี่มันก็เป็นสมุด A4 นะครับ นี่เป็นหนังสือนะครับ
เกิดอะไรแม่แม่ กับแม่แม่
นี่มันก็เป็นสีคอสเตอร์นะครับ มันก็สวยมากนะครับ มันก็เดินเดินเดิน มันก็เป็นโซนสีนะครับสีโคตรเยอะ เราจะลากไปนะครับ เอาละครับมันก็จบโซนนี้นะครับ โซนต่อไปคือโซนปากกา เอาละครับมันก็เป็นปากกาลายรูปแบบมาก ปากกาเขียวปากกาอะไรมีหลายรูปแบบนะครับ นะครับมันมีปากกาหลายรูปแบบมากเลยครับ นั่นคือโซนกรอบรูป มีกรอบรูปหลายรูปแบบมาก นี่ก็โซนปิยะ นะครับนี่ก็โซนอัลกุรอานนะครับ ก็ไปต่อนั่นก็โซน ยาดครับก็คือผ้าละหมาดนะครับ ไปต่อ นั่นก็เป็นโซนจดหมายนะครับ เป็นกล่องดินสอนะครับกล่องดินสอ เฮ้ย บิสเตอร์มาแล้วนะ จ้าบิส แบ็กแมนมีเต็มเลย มีทุกอย่างเลยเอาละครับ คลิปนี้มันก็ รู้สึกว่ายาวไปแล้วครับ มันก็มีเยอะมากแล้วครับเราก็ต้อง เดินฝั่งนี้ต่อ ผม อยากจะรีวิวให้หมดนะครับนั่นมันก็เป็นเตานะครับ ผมจะได้ดู บรรยากาศโดยรวมนะครับ นะครับเราจะมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปทั้งหมดที่ผมสร้างนะครับก็มันก็มาจากของมาเลนะครับเอาละครับใครที่ชอบคลิปทั้งหมดก็ช่วยมากดไลค์คลิปทั้งหมดด้วยนะครับมันเป็นคลิปที่ดีมากเลยครับก็เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย บายโอ้ของได้เยอะแล้ว บายนะครับ บาย จบที่มาเลแล้วนะครับบาย